เอ้ยหลายหลายไก่หลายมาจับขายไป ลูกกดตัวนี้งามอยู่นี่ แต่แข็งแรงดีอยู่ เจนี่ต้องแขนหางเลยเด้อ กำลังหาว เออน่าจะได้แขนหางได้แบบนี้ เตะเลยเตะเลยเดิมพันเลย ถ้ามีไก่มา เท่าน้อยเท่าน้อย นี่งามเจ้ แข็งแกแรเลยแบบนี้ เป็นสตรีอยู่ด้วย หางสั้นจีดี ไปนี่เต้เมื่อเช้าว่าป้านได้สู่คูณมาได้นั่น กระโลงโคงเคง มันเตะใช้ได้ เฮ้ โอ้ ผีดิบ ผีดิบสายยายกินตับ ตับใหญ่ตับเล็กกินหมด แม่ได้ไล่โอ้